สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมจัมโบ้ในช่อง YouTube โบ้นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง เมนเบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ ว่าต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเมนเบรกเกอร์นี่คือจะเป็นตัวตัดวงจรหลักนะครับก่อนที่จะเข้าบ้านเรานะครับ คือสายไฟฟ้าที่มาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ แล้วก็มาต่อที่เมนเบรกเกอร์นะครับ ก่อนที่จะสู่บ้านเรานะครับ นั่นคือเมนเบรกเกอร์นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าขนาดมิเตอร์ไฟฟ้าของเรานะครับ ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ เช่น ห้า แอมป์ สิบห้า แอมป์ สามสิบ แอมป์ ตัวนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะเลือกขนาดเบรกเกอร์ให้มันเหมาะสมนะครับ กับมิเตอร์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ มิเตอร์ไฟฟ้า ห้า แอมป์ นะครับ เราจะใช้เมนเบรกเกอร์ได้สูงสุดก็คือ สิบหก แอมป์ มิเตอร์ไฟฟ้า สิบห้า แอมป์ ขนาดเบรกเกอร์เราจะใช้อยู่ได้สูงสุดที่ ห้าสิบ แอมป์ มิเตอร์ไฟฟ้า สามสิบ แอมป์ ขนาดเบรกเกอร์เราจะใช้ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย แอมป์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้น้อยกว่านี้นะครับ แต่เราอย่าใช้ให้เกินตัวนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดไฟไหม้บ้านได้ กับเพื่อนๆที่สงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับผม สวัสดีครับ